คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุ1ขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ ดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาข้าวฝากเพื่อน
โอ้ยขอบคุณมากเลยไม่มีเดี๋ยว
เอ้ย ไม่มีช้อนเหรอ
ไม่มีช้อนไม่มีอะไรเลยไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรในห้องโล่งๆเลย
ทำเองก็ได้ไม่ได้ซื้อมาเนี่ยที่บ้านทำเมียทำไงพี่เลก็แย่แล้วนะ ไม่เคยแย่อย่างนี้เลยในชีวิตอ่ะ
ไม่เคยแย่ขนาดนี้เลย
ไม่เคยแย่อย่างนี้เลย อ๋อสวัสดีครับผม พี่เดชตากล้องนะครับแล้วก็สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน น้องๆทุกคนนะครับวันนี้เราจะไปหาพี่เลกันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านพี่เลกันนี่เราเตรียมกับข้าวให้พี่เลนะครับ วันนี้ทำมีกะทินะครับมีกะทิเดี๋ยวเราจะไปฝากพี่เลแล้วก็ไปสมัครงานให้พี่เลเรียบร้อยนะครับจากที่ น้องๆมาคอมเมนต์ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะก็ให้พี่เอสช่วยพี่เลนะครับก็ เดี๋ยวพี่เอสจะช่วยฝากงานให้ด้วยอีกให้มันถึงฝั่งมาเลยนะครับ พี่เลเขาจะได้อยู่ได้เดี๋ยววันนี้เราไปเยี่ยมพี่เลกันเดี๋ยวไปดูการเป็นอยู่ของพี่เลว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าเขาอยู่ลำบากจริงไหมหรือว่าผมมา หรือว่าเราไป มาหลอกกันว่าพี่เลแย่จริงหรือเปล่าแย่จริงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า บ้านพี่เลเป็นไงเดี๋ยวเดินทางไปกับ พี่เดชสองคนนะครับคือตากล้องผมแล้วก็จะนำข้าวไปให้เขา กันเดี๋ยวเราไปดูการเป็นอยู่ของพี่เลกันนะครับว่า กินนอนอยู่ยังไงนะครับชีวิต เลตัวแสบนะครับ จากที่เจอมรสุมชีวิตมามากมายนะครับแล้วก็ ชีวิตนี่ แย่มาก ผมไม่ได้ไปว่าเขานะคือจากที่มุมมองที่ผมเห็นน่ะก็ให้ ทุกคนนะครับ ตัดสินใจเอาเองดีกว่าว่า เขาเป็นยังไงเขาอาจจะผิดมาแล้วตอนนี้เขาคิดได้แล้วนะผมว่านะให้โอกาสกันนะครับอย่าคอมเมนต์บูลลี่กันนะครับ คนเหมือนกัน เราก็ต้องให้โอกาสกัน นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยไม่เศร้าไม่เศร้าไปกันเลยปะ ครับผมเดี๋ยวปิดไมค์แป๊บนึง เอาแบบสดๆเลยเข้าไปหาสดๆเลยแบบไม่ต้องเตรียมนะครับ อันนี้คือ กับข้าวนะครับที่เราบอกมาจากบ้านแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่เขาเลยนะครับเอาแบบว่าไม่คือผมอยากให้เห็นแบบจริงๆเลยนี่คือโทรมาบอกนะผมจะมาหาแต่ผมไม่บอกว่าผมมาตอนไหนนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงละมา เด้ อยู่ไหม
อยู่ครับ
ดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาข้าวฝากเพื่อน
โอ้ยขอบคุณมากเลย
โอ้โห
ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
นี่ครับพี่เลของแท้ตัวจริงมืดๆหน่อยนะ
ครับ โอ้ยมาเข้ามาก่อน
โอ้โห
โอ้ย
มีช้อนมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีเลยเดี๋ยว
ไม่มีช้อนเหรอ
ไม่มีช้อนไม่มีอะไรเลยไม่ได้ซื้อ
ไม่ได้มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีอะไรในห้องโล่งๆเลย อืม เดี๋ยวจะยืมห้องข้างๆได้
ไม่ เอายืมห้องข้างเอา ให้น้องไปเอาได้ป่ะช้อน
ไอ้
ไม่รู้จักเขาใช่ไหม
นี่ไง ไม่รู้จัก ไม่รู้อ่ะไม่รู้ดิ
ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อเอา หลังจากที่ ออกช่องไป
ครับ
ก็ น้องๆก็มาให้กำลังใจเยอะเลยนะที่ช่องเอส ร่มเกล้าอ่ะ
ครับผม
ก็จะมีพวกแบบว่า ยัง บูลลี่ก็ยังมีอยู่
ครับ
ก็แบบว่าก็ยังมีน้อย
ครับ
คนที่เขาไม่ให้โอกาสก็ยังมีอยู่
ครับ
น่าจะเป็นคนที่มีโอกาสคนรวยแล้วล่ะมาบูลลี่กัน
ปล่อยเขาปล่อยเขา
ปล่อยเขานะเพื่อนนะเราโดนมาหนักกว่านี้อีกนะ
อ่า อ่าไม่ซีเรียสครับผม
แต่ช่องเอสร่มเกล้าไม่มีปัญหาแน่นอนคือคนมาให้กำลังใจพี่เลเยอะนะ
ครับผม ครับ
แล้วก็วันนี้ ผมมาไปติดต่อที่ พัทยา ซอยบัวขาวทีทาวไว้แล้วเดี๋ยวให้พี่เลไปทำการ์ดโอเคไหม
ครับ โอเคครับ
ส่งไว้โอเค
ขอบคุณมากเลย
วันนี้ดูเดี๋ยวเอาอะไรมาให้กิน มันไม่มีช้อนหรอนะ
ไม่มี
โอ้แต่ทำเองเลยเนี่ยทำเองเลยเนี่ย
อืม
ทำเองเนี่ยไม่ได้ซื้อมาเนี่ยที่บ้านทำเมียทำมา มีกะทิโอ้โหของแท้เลยเนี่ย
อ๋อ อุ้ย
อุ้ยเขาไม่อยู่บ้านเหรอ
ไม่อยู่ครับ
เอารถพี่ไปซื้อช้อนไหม
อ่ะขี่ได้หรือเปล่าตัวมันเล็ก
มันจะกินยังไงวะเนี่ยมันไม่มีช้อนอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนก็ได้
แล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีงานทำเหมือนเดิม ก็รออยู่
รออยู่
นี่นะครับ ไม่ได้แอปนะก็คือบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าวันหนึ่งน่าจะประมาณ400นะเพื่อน
ครับเพื่อน
400งาน
ได้ครับ
แล้วก็ทำไปก่อน
ทำก่อน
มีอย่างอื่นทำก็ขยับขยายเอา
ดีกว่าไม่มีอะไรทำเลย
ใช่
ตอนนี้จังหวะนี้ก็ อะไรได้เงินผมก็ทำหมดนะ
เออ
เลือกงานไม่ได้
ใช่ เป็นกำลังใจให้กัน
ครับ
แล้วก็ใครที่อยากจะมา ดูแล โดเนทตังค์ให้
ครับ
นะครับก็ตรงนี้พี่เลเช่าไหม
ไม่ได้เช่าครับ
ไม่ได้เช่านะ
ครับไม่ได้เช่า
ก็คือพี่แบงค์
ก็คือเฮียแบงค์ครับ
เฮียแบงค์บูมบูมแก
ครับ
ให้อยู่
ให้อยู่
ฟรีหมดเลยค่าน้ำค่าไฟตอนนี้
ใช่ครับ
เขาก็เห็นใจเรานะ
ใจ
ก็ขอบคุณพี่แบงค์บูมบูมด้วยนะครับที่เป็น
ก็อยู่
ครับ ก็ได้อยู่ห้อง ตึกแถวเขา
ครับ
ก็มีตู้มีที่นอนประมาณนี้แหละนะ
ใช่
สู้เห็นเพื่อน <laughs> ต้องสู้นะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้
ครับ
ไม่ได้มาดูถูกกันไม่ได้มาตอกย้ำกันนะเนี่ย
ครับ
คือมาให้ทุกคนรู้ไปเลยว่า อยู่งี้กินงี้
จริง
อย่างนี้จริง
ครับ
ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้เมคไม่ได้ว่าแกล้งทำเป็นโจรแกล้งทำเป็นล้มเพื่อเรียกคะแนนสงสาร
ไม่ได้เม ใช่ ใช่
อันนี้คือของจริงครับเป็นจริง
ของจริง ตั้งแต่ ผู้คนมีข้อผิดพลาดเราว่านะผิดพลาดไปแล้วอยู่ถ้าให้กำลังใจกันอ่ะมันก็โอเคนะ
ครับ
ทีนี้ว่าคนที่ให้กำลังใจอ่ะมันก็ไม่กล้าที่ไม่ให้กำลังใจ
ครับ
มันก็ออกห่าง
ครับ
ตรงนั้นผมไม่ได้ไปสนใจนะว่าใครจะออกห่างออกอะไรผมอ่ะ
ครับ
เข้ามาออกสื่อเลยคือแบบว่าให้น้อง ผม เพื่อนกันเพื่อน มนุษย์ด้วยกันอ่ะเพื่อนร่วมโลก
ครับ
ไม่ว่าจะเพื่อนอะไรเพราะวันหนึ่งเราตายไปก็ไปไม่ได้
ครับ
ตายไปไม่รู้จะตายวันไหนคนนะจริงไหม
ครับครับ
เอาสิ่งที่ถูกต้องเลยนะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพื่อนจะได้มีเพื่อน happy ไปอยู่ตรงนู้นก็จะมีน้องมีอะไรอีก
ครับ
ที่ทำงานจะได้ อยู่ด้วยกันแบบ happy
ครับ
โอ้พี่เลนี่รับยาโรคจิตอยู่ปะ
เนี่ยครับกินยาอยู่
นี่ครับมียาโรคจิตนะเดี๋ยว
กินยาอยู่
เป็นจิตเวชใช่ไหม
ใช่ครับ ยาไบโพล่าครับ
ยาไบโพล่า
ก็ ใช่ใช่แล้วก็
มีต้นโพล่าไหมต้นโพล่า
คืออะไรอ่ะ
ใหญ่กว่าใบนะต้น
<laughs> เนี่ยครับยา
รับยาอยู่ตลอดนะครับก็
ยาอยู่ทุกวันครับ
รับยาอยู่ตลอดก็ใครอย่ามายุ่งนะจิตไม่ดีนะ ไม่ใช่จิตไม่ดีไม่ได้ไปทำร้ายอะไรใครคืออย่ามา
<laughs> ไม่ทำร้าย
ไอ้นี่กันแค่นี้ผมก็ว่า พี่เลก็แย่แล้วนะคือ
ครับ
ไม่เคยแย่อย่างนี้เลยในชีวิตอ่ะ
ไม่เคยแย่ขนาดนี้เลย
ไม่เคยแย่อย่างนี้เลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอันนี้จะปิดดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอาช้อนเอาอะไรมา
นะ โอเค
โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวด้วยกันแป๊บนึง
ครับ
ผมไปหาช้อนกันครับผม
ครับ
ทำเองเลยแหละ ใครอยากช่วยพี่เลช่วงนี้นะครับพี่เลไม่มีตังค์เลย รถไปทำงานก็ไม่มี ถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆสหายคนไหนนะครับหยิบยื่นให้กันได้ผมก็ว่าอยากให้เขา ไว้เป็นทุนใหม่ส่วนตัวผมเองนะผมก็ ไว้แยกให้ต่างหากนะครับ
ครับ
อร่อยไหมทำเองนะ
อร่อย
เนี่ยไม่กินเหรอน้อง
ไม่เล่นค่ะ
เอาพี่เล่นให้ป่ะ
กินกันเลยพี่
แล้วปกติก็ตอนนี้ช่วงหางานทำอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันก็ยังทำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
มันยังไม่มีคนรับ
ยังไม่มีคนรับ
ไปสมัครอะไรมาบ้างเนี่ย
สมัครการเนี่ยแหละสองที่เลย
กาดสองที่เลยใช่ไหม
เต็มเต็มทั้งสองที่เลย
สมัครกาดสองที่เต็มสองที่เลย หางานยากนะช่วงนี้ แต่ถ้ามีมอไซค์อ่ะมันก็ดีนะ มันขับแก๊ปขับอะไรได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ขับแก๊ปขับ อะไรนะ
ขับโบ๊ท
โบ๊ท
ใช่
ขับวิน
ขับวินก็ได้
แต่ไม่เป็นไรนี่เราก็ไปเริ่มใหม่เอานะน้องๆให้มาผมก็มานะครับก็ มาช่วย พี่เลช่วยจริงๆช่วยให้ช่วยกันจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนกันใครจะมองไงเราไม่ได้สนใจตรงนั้นนะ
ครับ
ไอคนที่ ไม่ทำหาอะไรมีแต่พูดก็เยอะแยะใช่ป่ะ
อืม
ดูถูกคนโน้นดูถูกคนนี้ แต่ตัวเองไม่เคยช่วยเหลือใครเลยก็มี
ใช่
เดี๋ยวถ้าพี่เลทำงานได้อะ เดี๋ยวผมจะไม่แน่นะครับ ติดตามทางไหนบ้าง ติดตามพี่เลช่องทางไหน
Facebook Facebook ครับ Facebook หลักๆเลยคือ Facebook เลย
เลตัวแสบ
ในตัวแสบ
เลตัวแสบแต่ว่าเพื่อนต้องล้างส่งผมด้วยนะ
ได้ครับ
มีสันไลไหมเนี่ย ไม่มี
ไม่มี เพราะว่า
อันนี้แผนกล้างจานปะเนี่ย ฮะแผนกล้างจานปะเนี่ย
แผนกล้างจานถูบ้าน ซักผ้า
ผมสไลด์พี่ทำไงเนี่ยไม่เป็นไรเอาไปให้พี่เลยนะ
ซื้อเดี๋ยวซื้อได้ไม่เป็นไร
ซื้อเอา
มีเศษตังค์อยู่
น่าจะได้ทำเลยหรือเปล่าไม่รู้นะงานเดี๋ยววันนี้ไปด้วยกัน
ได้
ออกไปด้วยกันเลยไหมเนี่ย
ได้ได้ได้
โอ้ยหายรถมาคันเดียวครับตากล้องเดี๋ยวเราค่อยเอารถมารับอีกรอบนึงดีกว่านะ
อืมครับ
โอเคครับ ไลฟ์ EP นี้ก็ แค่นี้พอไม่ต้องถ่ายเยอะไม่ต้องคุยกันเยอะ
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเรารู้อยู่แล้ว
ครับผม
นะ มีอะไรฝากบอกน้องๆไหมครับพี่เลว่าทำตัวทุกวันนี้
อยากจะฝากว่า เวลามีอ่ะอย่าเหลิง
ครับ
อย่าหลงระเริงในแสงสีเสียง
ครับ
ให้เก็บเงินไว้ใช้ในยามที่เราแบบ จำเป็นหรือว่าที่แบบว่าเราถึงแบบว่า ล้มแล้วอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีใครแล้วอย่างเงี้ยไม่มีใครเพราะว่าไม่มีใครคอยมาช่วยเหลือเราได้ตลอดเวลาหรอก
ครับ ครับ
ถ้าอยากให้แบบว่าเวลามีอยากให้เก็บเงินไว้ครับ ไว้ยามจำเป็นยามที่ไม่เหลือใครจริงๆ
ครับ
ครับ
นี่นะครับเพราะว่าจากบทเรียนพี่เลแล้วก็ รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรชีวิต
ใช่ครับ
ถ้าฟื้นมารอบนี้ไม่มีทางล้มแน่นอน
โอ้โหไม่มีครับ
<laughs> ผมขอให้พี่เลฟื้นไวๆผมก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้คอย
ครับ
ช่วยเหลือกันอย่างนี้
ครับ
ไม่มากก็น้อย
ครับ
ครับผม EP นี้ผมเอส ร่มเกล้าแล้วพี่เลตัวแสบแล้วก็น้องๆลาไปก่อนนะครับผม
ครับ
พบกันใหม่ EP หน้าที่เรือนจำจำลองสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เส้นทางชีวิตที่กูต้องเลวมาก่อน ทำอะไรอะไรไม่คิดตลอด คิดว่าตัวเองต้องมีชีวิตไปต่อ สุดท้ายไม่เหลืออะไรให้ก่อนเส้นทางชีวิตที่กูต้องเลวมาก่อนทำอะไรอะไรไม่คิดตลอดคิดว่าตัวเองต้องมีชีวิตไปต่อ สุดท้ายไม่เหลืออะไรให้ก่อน